นายจุลพันธ์เผยคลังเตรียมเปิดระบบให้ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ตามมาตรการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ภายในไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด ด้วยกลุ่มผู้มีสิทธิ์อายุตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบแปด ปี ต้องมีการพิสูจน์ตัวตน ลูกค้า เค วาย ซี ตามกฎหมายรปท.นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ภายในไตรมาส หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการยืนยันตัวตน รับสิทธิมาตรการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ ห้าสิบ ล้านคน โดยในจำนวนนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้ว สี่สิบ ล้านคน ก็จะต้องมีการกดปุ่มในแอปพลิเคชัน เพื่อยืนยันรับสิทธิ์ และอีก สิบ ล้านคน โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีสิทธิ์อายุตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบแปด ปี ต้องมีการพิสูจน์ตัวตน ทั้งนี้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะใช้ได้ภายใน หก เดือน นับตั้งแต่เริ่มมาตรการ และคาดว่าจะหมุนเวียนอยู่ในระบบอีก สาม ปี มีการใช้จ่ายทวีคูณกระตุ้นกลไกทางเศรษฐกิจ ซึ่งคลังมั่นใจว่าเมื่อมีการใช้จ่ายเงินส่วนนี้ เปลี่ยนจากคนแรกไปยังร้านค้าจะยังไม่มีการมาขอขึ้นเงินสดทันที เพราะหลังจากมาตรการมีผลจะมีมาตรการจูงใจอื่นๆ ให้สิทธิประโยชน์จากการใช้เงินในช่วงระยะเวลา สอง ปีแรกที่มีการใช้จ่าย ซึ่งจะทำให้เงินดิจิทัลยังคงหมุนอยู่ในระบบต่อไป ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ขั้นตอนการใช้จ่ายต้องไม่ยุ่งยาก วิธีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สแกนกับร้านค้าเหมือนเดิม แต่จะอยู่ในรูปแบบสิทธิ์การใช้จ่าย โดยมีเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าไปกำกับดูแล เพื่อให้ระบบมีความมั่นคง ปลอดภัย ตรวจสอบได้ โดยเฉพาะกรณีที่มีผู้จงใจทุจริต รับเงินดิจิทัลแปลงเป็นเงินสด ก็จะสามารถตรวจสอบได้ กดปุ่มเดียวก็จะพบความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไหน ต่างจากโครงการในอดีต ซึ่งครั้งนี้จะเข้มงวดกว่าเดิม นายจุลพันธ์กล่าวไว้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ